เปิดด้วย
เออมี น่าสนับน่าจะตกกัน
อ้าวที่เก็บเงินอยู่ไหน
สี่อ่ะ
4 เมษายน 65
เลิก
คุณ ไอ้นี่เขาให้ตกได้แล้วใช่ไหม เดิมมันมีคนเก็บเงินอยู่ตอนนี้เขาเลิกยกเลิกไปแล้วเหรอ อ๋อไม่คือเมื่อก่อนผมมามันจะมีกรรมการหมู่บ้านตั้งโต๊ะอยู่แล้วเก็บคัน50 บาท อ๋อโอเคมาจะได้สบายใจว่ามาแล้วขี้เกียจย้อนกลับไปที่อื่นอีก อะไรให้ผมขอบคุณครับ เราเปิดให้ตกได้นะครับแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยปีแล้วที่ผมมาเนี่ยมันจะมีตั้งโต๊ะกรรมการหมู่บ้านตั้งโต๊ะเก็บคันละ50 บาทครับตอนนี้ เขาไม่ได้ตั้งโต๊ะแล้วต้องไปเดินเขาขี่มอเตอร์ไซค์เก็บตามจุดเอา ก็เดี๋ยวหาหมายก่อนนะครับหาตำแหน่งก่อน โอเคครับผม ครับตอนนี้เรา ได้หมายกันเรียบร้อยแล้วครับยังไม่ค่อยมีคนมา ก็จากเดิมที่ผมมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนี่นะครับประมาณวันที่29 ธันวาเนี่ย ก็ได้ตรงจุดนู้นนะครับตรงที่ ตอไม้ตายนะเห็นไหมฮะ เติมจุดนู้นนะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่า น้ำมันท่วมนะครับน้ำมันท่วมแล้วมันมีกิ่งไม้ลงไปนะครับผมก็เลยได้ มาอยู่หมายใหม่ตรงนี้ร่มดีนะครับ นะน้องกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ นะ โดยรวมนะครับมีปลาขึ้นอยู่ที่เห็นนะฮะอ่างก็กว้างอยู่นะครับ เดิมเขาเก็บตังค์ตรงทางเข้านะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนก็คือมาลงก่อนได้ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บตามหลังนะฮะ คันละ50 บาทครับมีห้องน้ำบริการนะครับแต่ไม่มีอาหารนะครับสมาชิกท่านใดจะมานี่ก็ ต้องเตรียมอุปกรณ์การกินน้ำดื่มอะไรพวกนี้มาเองนะครับ นะฮะรอบข้างนี่จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ ข้างเป็นบ่อกุ้งแต่วันนี้ <coughs> มันน่าจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเคยเจอก็คือว่าตอนนี้เขาสูบน้ำกุ้งลงอ่างเห็นไหมครับ นะ เขาสูบน้ำกุ้งลงอ่างปกติแล้วเนี่ยถ้าสูบน้ำกุ้งลงอ่างเนี่ยปลาจะไม่ค่อยกินนะครับแต่วันนี้เรามาวัดดวงกันดูว่า เราจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหมนะครับนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอปั้นเหยื่อแล้วก็ ตีเบ็ดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคครับผม ครับวันนี้จะมาบอกเรื่องเหยื่อนะครับเหยื่อ จากคลิปที่65แพเนื้อเขื่อนนะครับ สูตรเดียวกันแล้วก็ทำใหม่ไปตกคลิปที่66ที่ว่าผมไปเสียตะกร้อ30ชุดเนี่ยนะฮะ อันนี้เหลือผมทำไปวันนั้น30โลนะครับเหลือมาน่าจะประมาณ15โลก็คือถุงนี้นะครับ ถุงนี้กับในถังนี้อันเดียวกันนะครับเหยื่อเดียวกันจากคลิปที่65นะฮะต้นคลิปจะมีบอกไว้อยู่ ก็ ทำใหม่แล้วเอาไปตกที่คลิปที่66แล้วก็ มันติดต่อนะที่ว่าเราร้องกลับกันนะครับ ก็เลยต้องเอามาตกที่นี่ต่อฮะมาล่าเลี้ยงควายต่อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอลุ้น ชมผลงานกันต่อไปนะครับ
มาแล้วครับไม่รู้เป็นปลาอะไร ตีไกลก็อย่างนี้เลย <laughs> ปลาอะไรครับ
เข้านานด้วย
หืม
โอ้ยตะเพียนใหญ่ครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ กับคัน12 ฟุต เห็นหมดไหม
โอเค
โอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่ไซส์ครึ่งโลครับดูนี่ สวยครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ โดนไหม เงียบเลยนะ ขวดนี่ไม่ใช่ของผมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะว่าทิ้งเดี๋ยวละเดี๋ยวผมช่วยเก็บให้ เอาละครับไม่รู้ปลาอะไร โดนเขาแล้ว น่าจะเป็นตัวที่3ปิดเบรกก่อนเลย ไม่อยู่ครับหลุดอีกแล้ว ปลาตอด เรารู้ก่อนนะปลาเล็กไหม น่าจะเป็นปลาเล็กป่ะน่ะ มีตัวไม่หลุดครับมีหลุดมีตัวโอ้ยหลุดถึงฝั่ง โอเคว่าวแล้วหนึ่งอันเอาแล้วครับตำแหน่งเดิม จุดเดิมนะครับที่หลุดไปตะกี้นี้ จัดอีกแล้วจะว่าวอีกไหมไม้นี้ มีตัวไหม มีครับผม วิ่งตามมาด้วย คงไม่หลุดตรงนี้นะ ต้องสวิงไหม โอ้ตะเพียนหรือกระมัง โอ้กระมังไซส์ใหญ่ กระมังไซส์ใหญ่เลยครับโอ้ยใช้ได้
กำลังแก่กำลังแก่
กำ มังแก่ นี่ดูมือผมดูมือน้องอะไรครับดูมือน้องก็เลย
นี่เลย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่โอเคครับผมเดี๋ยวจะหลุดโอเคครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ มีปลาเข้าตลอด โดนอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตัว ตอนนี้กำลังฮอตเลยครับน้องต้น มาแล้วมาแล้ว มีน้ำหนักไหม ปลาว่ายตามมาเลยครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาว่ายตามมาด้วย โอ้ยตะโกกน้อย ตะโกกน้อยอีกหนึ่งตัว แว้นตะโกกแว้นตะโกกแว้น นี่นะครับตะโกกแว้นหนึ่งตัวมาแล้วครับได้อีกแต้มแล้วครับโอเคครับผม แม่ช่วงนี้น้องต้นหมานะครับมาอีกแล้วมาอีกตัวอุ้ย ไม่เล็กนะฮะตัวไซส์ลังสวยเดี๋ยวใจเย็นๆปล่อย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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อน กำลังไซส์ใหญ่ไอ้ตะโกกตะโกกพันหญ้าระวังนะระวัง ระวังระวังระวังพันหญ้าโอเคโอเคโอเค ติดอ้าวไงจบเลย
นั่นไง
พันหญ้าแล้วครับเดี๋ยวลงไปช้อนเนี่ยต้นดึงมาเลย หญ้าอ่อน ตะโกกไซส์สวยรูดมาเลยรูดมาเลยโอเคเกือบหลุดแล้วครับ เกือบหลุดแล้วเข้าพันหญ้า ไซส์ใหญ่อยู่นะเนี่ยใช้ได้เลย โอเคครับผม มาอีกตัวแล้วครับถ่ายไม่ทันตะโกกน้อย
ตีลงเมื่อกี้เอง
เพิ่งตีลงตะกี้นี่นะครับ ไซส์กำลังย่างเลยเนี่ย เย็นนี้ต้องมีเมนูทอดมันแน่นอนครับผมโอเคโดนน้องต้นไซป่าครับผมสวัสดีครับ มันจะมีของ2 ฟุตเขาได้ยังไง ฮะ ออกแง่เลย มาปลิวเลย
ตีไกลตีไกลด้วย12 ฟุต
ไกลด้วย2 ฟุต ซื้อมาคุ้มราคามาปลิวเลย
โอ้โห บินมาเลย
<laughs> มาปลิวเลยครับ
อุ้ย
โอ้ยใช้ได้โอ้ ตามมาหนึ่งแต้ม
ไซส์สวยเลยไซส์ดีเลยครับ
ใช้ดีเลยครับ ไซส์กำลังเลาะเนื้อเลยเต็มคาราเบล โอเคครับผม ลอกเพชรร้องเลยครับ ของน้อง อยู่ไหม โดนเปล่า เมื่อกี้ดึงไปแวดนึงเลยครับ สู้ไหมเนี่ย มาอยู่ปลาวิ่งย้อนเข้าครับ ปลาแว้นอีกแล้ว โอ้ใส่แว้นซ้ายเท่ากันเลย ซ้ายเท่ากันเลย โอเคนี่ครับใต้ อ่างกันน้ำลาดเลี้ยงควาย โอเคครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11:30 น.นะฮะ เรามาถึงประมาณ 9 โมงกว่าๆ ครับ ตอนนี้ก็2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับบรรยากาศโดยรวมเป็นลักษณะนี้นะครับคันไหนกินเหนื่อยคัน12 ฟุต 12 ฟุตมีต่อนะฮะเดี๋ยวผมขอกล่าวไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวให้น้องดู นะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงผลงานตอนช่วงเช้าก่อนนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ นี่นะครับประมาณ 8-9 ตัว มีตะเพียนไซส์ใหญ่เกือบครึ่งโลตัวหนึ่งนะครับ ก็หมายเนี่ยเขาจะปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ มาแล้วก็หนึ่งเลยเรื่องขยะนะครับ แล้วก็เรื่องความสะอาดจะทิ้งเศษขยะไว้นะครับเขามีถุงขยะให้ นะครับ มีถุงขยะให้เก็บนะดูเก็บแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดจะได้มีตำแหน่งมีหมายดีๆเอาไว้ตกนะครับ นะ ฝากเพื่อนสมาชิกที่จะเข้ามาตกปลานะครับอ่างเก็บน้ำลาดเลี้ยงควายนะครับ เดิมเนี่ยเขาจะไม่ได้เก็บเงินนะเมื่อ 2 ปีก่อนนะตอนหลังๆนี่เขาจะเอาเงินไปบำรุงกิจกรรมหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ผมถามคนเก็บเงินเขาแล้วเขาบอกว่าเงินส่วนหนึ่งนะครับเขาจะมาซื้อปลามาปล่อยนะครับ มันเป็น ปลาธรรมชาติส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลาปล่อยส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวก็เรามาลุ้นกันช่วงบ่ายต่อนะครับ โอเคครับผม เอาแล้ว10 ฟุต
ไซส์ดีไซส์ดีไซส์สวย
ดีเลยครับ สวยสวยสวย เต็มคาราเบล กินเรื่อยๆครับกินต่อเนื่อง กดยากแท้ เอาแล้วครับ มีตัวอีกแล้ว น่าจะใหญ่ครับตัวนี้ โน้มเลยเมื่อกี้คัน ทิ่มลงไปทีนะครับ กดเปิดกล้องไม่ทัน ต้องช้อนไหมเนี่ย โอเคครับได้สวยเลยโอ้โหหัวทิ่มเลย ครับตอนนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็นทุ่นลอยมั้ยนะครับน้องเปลี่ยนทุ่นลอยมีเห็นปลาขึ้นตรง ตอไม้เนี่ยนะครับก็เลยจะเปลี่ยนทุ่นลอยดู ลองตียัดเข้าไปเลยครับ เห็นสวายขึ้นตรงนั้นน่ะ หลายครั้งแล้ว เลยต้องเปลี่ยนเป็นทุ่นลอย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับว่ามีสมาชิกนักตกปลาเนี่ยเขาเข้าออกอยู่ ตลอดนะครับ มีมาเพิ่มแล้วก็ออกไปบ้างก็มีนะครับบางคนเขาก็มาแต่เช้ากลับก่อน วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วแต่ที่ผมอยู่เนี่ยมันมีต้นไม้นะครับมันก็เลยร่มหน่อย นะ ก็เดี๋ยว ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ จะมีตัวอะไรบ้างแต่ตะกี้น้องได้ตะโกกขึ้นมาอีกตัวอ่ะ หรือตัวใหญ่เลย ใช้ได้สำหรับอ่างเก็บน้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูทุ่นลอย ว่ามันจะได้ผลไหมเพราะว่าเห็นคลื่นตรงนั้นหลายเที่ยวมากเลย ตั้งแต่ที่เรามาเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไรเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเคยเห็นสวายขึ้นทีหนึ่งฮะจะต้องลองลุ้นกันว่ายังไง โอเคครับ หนักไหม ตะกี้ที่น้องตีทุ่นลอยไปครับ น่าจะมีปลาเล็กกินแล้วล่ะ เพราะทุ่นมันจมหลายครั้งแหละแต่ตัวอาจจะไม่ใหญ่หรอกครับ นั่นไงว่าแล้ว ตะเพียนแดง <laughs> ตะเพียนแดง ไซส์กำลังดีเลย โอเคครับผม คัน10 ฟุตมีอาการอีกแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูก่อน พอได้ พอได้มีตัวครับ โอเค ไม้ส่งท้ายครับก่อนจะ กลับ ปลาอะไร ปลาตะโกก ตอนนี้ก็4 โมงกว่าครับอ๋อ
กันแตกกระบัง
ไซส์สวยเลย ไซส์อ้วนหน่อย โอเคครับ4 โมงกว่าแล้ว ไม้สุดท้ายก่อนกลับบ้านครับ5 โมง นี้เราต้องกลับแล้วครับ โอเค ตะโกกตัวสุดท้ายพอดีโอเคครับ ครับตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกาครับต้อง กลับแล้วครับเพราะว่าบ่อเขาเจ้าของคนดูแลกรรมการชุมชนเนี่ยเขาให้กลับตอน 17 นาฬิกานะครับก็คือ5 โมงเย็นนะเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับว่าทั้งวันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นผลงานปลารวมนะครับ นะ ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตะโกกก็ประมาณ10 ฝ่าตัวได้มั้ง แล้วก็มีตะ เพียนใหญ่มีตะโกกใหญ่อยู่2ตัวนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับผม ด้วยความขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ส่งงานครับ หมายอ่างเก็บน้ำลาดเลี้ยงควาย ปลารวมนะครับ ครับ คลิป ช่วงนี้เป็นคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังมาตกบ่อ อ่างลาดเลี้ยงควายนะครับเนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นโคลนนะฮะสังเกตเห็นหมูนะฮะจะดำนะครับ นะ ที่ผมมาตก2ปีนี่มาปีละครั้งนี่ก็เจอประมาณนี้ตลอดนะครับ คำแนะนำของผมคืออยากจะให้ใช้ สายยาวๆนะครับเพราะถ้าเกิดคุณใช้ สายชิ่งของตะกร้อสั้นเนี่ย ข้างล่างมันเป็นเลนเนี่ยมันจะไปจมด้วยกันนะครับ นะมันจะไปจมด้วยกันแล้วทำให้เนี่ยลงไปเยอะพยายามใช้ สายช่วงนี้ให้มันยาวนะเพื่อให้ตะกั่วมันอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วตะกร้อเนี่ยที่เป็นตะกร้อเหยื่อเนี่ยมันจะไม่จมลงไปในเลนนะครับนะฮะแล้วก็หมูนี่ใช้ซิ่ง ให้ยาวนิดนึงนะครับอันนี้ผมมีจำกัดก็เลย จากขาดที่แพที่คลิปที่66นะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะฮะแนะนำว่าเป็นพื้นด้านล่างเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณครับ